คนละป่าเหรอ
คนละเรื่องอันนี้เป็น กับ พูดง่ายๆคือมันเหมือนกับอันที่เราเล่นไปแล้วพี่
ถามจริง
เราดูกันมันจะแนวเดียวกันเนาะไอ้ที่เป็นหอคอยอะ
ถามจริง ถามจริง นี่คือบทที่2ของ The Capit ตรวจสอบไม่แน่ใจว่าคุณเล่นทั้งคู่ แต่มาบอกว่าบท2นะ
นี่ไง
โอ้ no กูกลับมาเล่นแมปเดิมแล้ว ทำไมต้องเป็น
อะไรพี่ครับหรืออะไร
กูเกาหัวเลย อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ในบ้านเหรอ
เนี่ย แนวเดิมเลยพี่ เอ้ยหรือเป็นแบบเดิมวะ
เราลองเล่นดูก่อนก็ได้นะ อาจจะเป็นแนวเดิมเปลี่ยนจากไอลัทธิบูชาเป็นไอ เวนดิโก้ก็ได้ และอีกอันมันอยู่ไหน โอ้ถังเบลเลอร์ ถุงเบลเลอร์เลย กูมองไม่เห็น
เบลเลอร์นี่
แล้วไงต่อ เอ๊ะหมีตัวเดิมเลยนี่
Hey, are you there?
เฮ้ย เอ๊ะคุณอยู่ที่นั่นไหม อ้าว คำพูดเดิมเลยวะ I'm here ฉันอยู่ที่นี่ ฉันสามารถได้ยินคุณมากกว่า
This is Watchtower 8 checking out for the night. See you tomorrow.
เฮ้ยมีเสียงด้วยว่ะคนละคนเหรอพี่
Over.
เอ้ย อันนี้มันได้ยินเสียงด้วย นี่คือ อะไร Tower Page ฉันกำลังเช็ค ไม่ทันวะ มันไวอ่ะ พูดกับหอคอย ขอให้คุยได้ไหมนี่
เอ้ยแล้วคนอะไรเอา อืม แล้วคนอะไรเอา RPG มาวางไว้บนเตียงนอนด้วย
กันเนี่ยกันหมี
เหมือนว่า นอนนอนอยู่มีบุกเข้ามาก็หยิบ RPG ยิงเลยอะไร
ฉันยังไม่ได้ทานอะไรเลยทั้งวัน บางทีอาจจะมีอาหารอยู่แถวนี้ ว่าสไตล์เดิมเลย เอ้ย มันเตะได้ด้วยนะ เตะ เตะ เราจะกินอะไรอ่ะ อันนี้คือตู้เย็นใช่ไหม เฮ้ย พิซซ่า
พิซซ่า ทำไมถึงพิซซ่าอะ
มันสามารถ อุ่น นี่ได้ในเตา อ้าว เอาพิซซ่า แล้วพิซซ่าอยู่ไหน เอามาเร็วเหรอ
เอามาเอามาเลยครับพี่
อุ๊ย พิซซ่าน้ำแข็งเกาะเยอะจัดแหละ นี่น่าจะเป็นคืนที่ง่าย ไม่มีใคร แม้แต่จะ ปีนเข้ามาในหอคอย ลื่นกล้วยเลย ไม่ แต่หอคอยมันใกล้กันอยู่นะ
เอ๊ะเหมือนว่ามันจะไม่ให้เราลงพี่ เล่นไปว่าไม่ให้เราลง
ไอพิซซ่าเสร็จแล้ว นั่นน่าจะเป็นพิซซ่า
เพราะทางลงเขาเอาของมากันไว้
เสร็จแล้วพิซซ่า อะไรนะ พิซซ่า พิซซ่า
ปีศาจ ทำไมไม่มีเสียงอาจิน ปีศาจ ปีศาจ
ไงต่อเฮ้ยข่าวท้องถิ่นเฮ้ย
Hello?
สวัสดี สวัสดี
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินฉันไหม กลับด่วนเลย ขอกโอ้นี่คือหอคอยเจ็ดฉันได้ยินคุณ
I need your help. I'm lost, and something's chasing me.
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ฉันต้องการแม่ช่วย
ของคุณฉันหลงทางและมีบางอย่างกำลังไล่ตามฉัน หากว่าตัวนั้นแน่นอน ตัวนั้นแน่นอน
ตัวไหนวะพี่
คุณหมายถึงอะไรอ่ะ อะไรไล่ตามคุณ
I don't know. Please help me, I'm going
ฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้
to die.
ฉันไม่รู้ฉันไม่อยากตาย
ช่วยฉันด้วยแต่โปรด
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันกำลังจะตาย หรือฉันไม่อยากตาย อ๋อมันได้พูดต่อ
ช่วยด้วยโปรดฉันไม่อยากตาย
โอเคโอเค เรานอนเย็นไหมไอ้น้องใช่ปะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันจะเปิด อะไรอะ มาที่หอคอยอ๋อฟอร์ดไลท์คือไฟนี่สินะ
ใช่
เปิด
แล้วมันจะให้เราเล่นแบบว่า
เดินมา
I see it.
เป็นคนอยู่บนหอคอยอย่างเดียวอ่ะ
ฉันเห็นฉันเห็น ฉันกำลังไปหาคุณ ขอบคุณ เฮ้ยนักเดินป่าอ่ะ
เอ้ามีทำไม
เปิดเร็ว แต่นักเดินป่ามองไม่เห็น
Look,
ไหนวะทำไมไม่เห็นวะ
I don't know what happened out there.
ดูสิฉัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่นั่น
I just wanted to go camping, you know, a few days for myself.
ฉันแค่อยาก
This whole trip was a mistake.
ไปตั้งแคมป์ การเดินทางทั้งหมดเป็นความผิดพลาด
I'm sorry. I'm just rambling.
ฉันขอโทษ
เอ๊ะทำไมไอ้นั่นปิดไฟแล้วอะพี่
Whatever you do.
ฉันขอโทษฉันแค่วุ่นวายฉันจะปล่อยให้คุณทำสิ่งที่ต้องทำไป อ้าวมันเปลี่ยนใจเหรอวะ
I'm at a fork in the trail. It says I'm leaving Black Rock Cave area. What direction do I go?
ฉันอยู่ที่ทางแยกในเส้นทางมันบอกว่า ออกจากพื้นที่ถ้ำ บาบอะไรบาล็อกบาบอก ดูแผนที่
ก็อะไร
ให้เราดูแผนที่ตรงนี้ เนี่ยถ้ำ
ทำคือไม้ใช่ไหม อ่าเดินมาเลี้ยวขวา
เขาบอกว่าเขากำลังเดินออกจากถ้ำนั่นหมายความว่าเขาควรเดินทางขวา ทางขวาทางขวา มาทางขวาไอ้น้องไปทางขวา
ไรโอเวอร์
Right, got it.
ใช่ได้แล้ว ไหนวะ เดินมายัง รัน
รัน
รัน รัน อะไรจู่ๆมันก็บอกว่ารัน เอแต่พอดีฉันไม่ได้ยิน คุณทำซ้ำได้ไหมพูดซ้ำได้หรือไม่
What? I didn't say anything.
อะไร
You feeling all right up there?
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย คุณรู้สึกดีหรือเปล่า
อ้าวเอาแล้ว
ชิบหายแล้ว อ้าวเร็ว แล้วเมื่อกี้ใครพูดอะ เฮ้ย เสียงมันร้องเหรอ
What? What was that? Did you hear that?
ว่า นั่นอะไรอ่ะคุณได้ยินไหมใช่กูได้ยิน รีบมาด่วนเลย รีบมาด่วนเลย
รีบมาเดินเลยไอ้น้อง
มันอาจจะเป็นเพียงแค่ต้นไม้ล้มแหละ
No, no, are you crazy?
ตามรอยต่อไป
That was not just a tree.
ไม่ไม่ไม่ คุณบ้าหรือเปล่านั่นไม่ใช่แค่ต้นไม้ มันจะวิ่งขึ้นหอกูเปล่าวะ
ไอ้หอเรามีทางปิดอยู่พี่ตรงนี้
I might have lost it, but the
ปิดเห รอ
มันเอาของมาปิดไว้
path splits again.
ไม่ให้เราลง
โอ้โอเคฉันอาจทำมันหายแต่เส้นทางแยกอีกครั้ง มันลืมเหรอลืมเส้นทางเหรอโอเคให้ฉันหนึ่งวิ
Please be fast. It's very cold out here.
วิ โปรด กรุณาเร็วด้วยที่นี่หนาว ใช่มันหนาวแล้วทำไมนายต้องมีปัญหาตอนมืดด้วยล่ะ ส้มอื่นฮะฉันเห็น เขาต้องอะไร อ่านไม่ทัน
หรือว่ามันแค่ให้เราคุยอย่างเดียวเลยวะ ไอ้อันเนี้ย
Right, thanks.
คุณต้องขวาอีกครั้งในที่สุดคุณจะผ่านมันใช่ขอบคุณ มันเดินมาไม่ถึงสักทีปะ
นานจังวะ
เฮ้ยแต่มันมีใต้เตียงให้เรานะ
Are you looking at the woods?
คุณกำลังมองไปที่ป่าหรือไม่ อุ้ย
อะไรวะพี่
อะไรก็ไม่รู้ตาเบลอเลยเมื่อกี้ ร่องรอยตรวจสอบการมองเห็นด้วยฟอร์ดไลท์ ต้องเปิดไฟแก้ว วัด ทำไม ไฟไม่ทำงาน ไอ้ที่ทำงานเลย ฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะนี่มันแย่มาก ทำไมกูได้ยินเสียงเปิด ปิดประตูรัวๆเลยวะ
Why did I think this was a good idea?
ทำไมฉันถึงคิดว่านี่ เป็นความคิดที่ดี
Shouldn't this be fun?
น่า จะสนุกไม่ใช่เห รอ
What about you? Aren't you scared being in that tower sometimes?
แล้วคุณล่ะ คุณไม่กลัวที่จะอยู่หอคอยนั่น บางครั้งเหรอไม่กลัวมั่งเหรออยู่คนเดียว ก็กลัวนะ ฉันเดาว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ
อืม
Yeah, okay.
ย่า โอเค ฉันให้โอกาสคุณ วิ่ง ชิบหายแล้ว กูจะวิ่งเป็นยังไงอะของมันกันขนาดเนี้ย
อืม
ให้กูกระโดดลงไปเหรอ
โอ้โห
Are you there? I found the lake. How far until I get to you?
เฮ้ย คุณอยู่ที่นั่นไหม ฉันพบทะเลสาบแล้ว ฉันจะไปถึงคุณใช่ไหม อะไรอ่ะ มันไม่ได้ไกลอีก
All right.
ต่อไปเพียงแค่ติดตามร่องรอย เพียงแค่เดินตามรอยถนน นายก็จะเจอหอคอย กูมั่วมากเลย เฮ้ยหมาเห่า หมาบ้านกูเห่า มันมาในชีวิตจริงแล้ว
อ่าเรียบร้อย
Hello?
เมื่อมันเจอทะเลสาบแล้วก็อยู่ข้างๆเลย
The tower. It's chasing me. Please help.
สวัสดี ฉันอยู่ใกล้กับหอคอย มันกำลังไล่ตามฉัน โปรดช่วยด้วย คุณควรวิ่ง
I lost it. I can see you. I'm coming up.
ฉันแพ้แล้วอ่ะ ฉันเห็นคุณแล้ว ฉันกำลังขึ้นมา อุ้ย เปิดประตูสำหรับค่ายพักแรม อุ้ย เฮ้ย